วันนี้นะครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรีครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ที่เรามองเห็นเป็นภูเขานั้นก็คือแหลมเสด็จนะครับ แหลมเสด็จนี้จะเป็นจุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นชายหาดเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ พระมารดาของรัชกาลที่เจ็ดเสด็จมาประทับที่บริเวณนี้นะครับ ก็ได้เป็น ตั้งชื่อเป็นแหลมเสด็จนะครับ ที่เรามองเห็นเป็นภูเขาตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของหาดเจ้าหลาว นะครับ ผู้คนก็ เยอะพอสมควรครับ เรามองเห็นตอนนี้นะครับ บรรยากาศกำลังน่าเล่นนะครับ ชายหาดกว้างนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือยังมี ขยะเยอะพอสมควรนะครับ แต่น้ำก็ยังใสนะครับ น้ำใสแต่สู้ ในส่วนของ เอ่อเกาะเสม็ดไม่ได้ เกาะขามไม่ได้นะครับ ก็เป็นจุดสำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะครับ ให้มาเช็คอินนะครับ แล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตก ที่หาดเจ้าหลาวกันนะครับ จังหวัด จันทบุรีก็ เป็นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ